ทำเลไม่ดีก็ขายดีได้
เปิดบูธได้ทำเลไม่ดีทำยังไงให้ขายดี
อันดับแรกเลยเราต้องวิเคราะห์เลยนะว่า งานนี้งานอะไร งานนี้เป็นงานที่ห้างจัด โอ้โห ดับติ่งแน่เลยมึง ถ้างานนี้เป็น organize จัดก็ดับติ่งเหมือนกันนะ เพราะไม่มีคนเข้า แต่ถ้าเป็นดาราจัดเราแก้เกมได้ โดยการยิง ad ยิง ad ปุ๊บ หรือจ้างคนมารีวิวคนจะมางาน เอ้าวันนี้ยอดไม่ดีแล้วจะแก้ยังไงวิเคราะห์ตัวเองก่อนเลย เราอยู่อีเวนต์ดารายิง ad เพิ่มได้ แต่ถ้าเราเป็นแค่อีเวนต์ธรรมดา ถ้าสมมติยอดขายยังไม่ cover ค่าใช้จ่ายเลย เราก็ต้องเอาแค่หมดสัญญานะ สมมติว่าทำสัญญา 15 วันหมดจบรีบไปเลยนะ แต่ถ้าเราอะรีบเปลี่ยนไปอีเวนต์ใหม่ที่มีคนเยอะมี marketing มีแม่เหล็กดึงให้ พยายามคิดอยู่เสมอเลยว่าจะออกอีเวนต์ขายได้ไม่ได้ ไม่เป็นไร เราลองปุ๊บแล้วเราพลาดไม่เป็นไรเริ่มใหม่ แล้วก็มาขายอีเวนต์ดาราอีเวนต์ตลกอีเวนต์แฟรนไชส์แต่สุดท้ายแล้วอีเวนต์ปังที่สุดคืออีเวนต์อ้ำอ้ำเพราะอ้ำอ้ำเขาใช้ emotional marketing คือเขามีคนที่เป็น FC รักเขาเยอะๆอะเขาดึงมา ใครก็อยากเจอพี่อ้ำตั้งแต่เด็กจนโตพี่ไม่เคยเจอตัวจริงของพี่อ้ำเลย แต่วันนี้คือประชันชิดต่อหน้าร้านแบบนี้อ่ะเราจะต้องวิเคราะห์ลองใหม่แก้เกมแล้วก็เลือกสิ่งที่ใช่ทำ4 step นี้เดี๋ยวเราแก้เกมได้แน่นอน